สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามรอยวิถีกรุงครับ เรื่องราวและสถานที่ต่างๆของกรุงเทพมหานคร ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นครับ ทั้งนี้อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือการได้ระลึกนึกถึงบรรพบุรุษของไทยเราที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ ให้กับคนรุ่นหลังอย่างเราๆครับ รายการตามรอยวิถีกรุง จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับย่านไหน สถานที่ใดต้องติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมกำลังชมรายการ Bangkok Green กรุงเทพสีเขียวอยู่ครับ
การจำลองโลกของเราไว้ในขวดแก้ว ยิ่งเราไปเปิดบ่อยก็เหมือนเราแบบก่อกวนระบบนิเวศของเขา
ใบหม้อออกมา เป็นใบจริง ใบแรกก็จะมีหม้อขึ้นมาเลย
บ้านเรือนของชาวญี่ปุ่นจะต้องเจอบอนไซอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ต้น
ค้นหาอ่านสิ่งแวดล้อมรอบตัวขวนขวายหาความรู้แล้วก็อ่านความเป็นไปรอบตัวได้เอง
เรามีหน้าที่ต้องดูแลป่าไม้ในเขตเมืองให้ร่มรื่นเป็นภาระที่ไม่ง่าย แต่ว่าเราต้องทำ
สวัสดีครับพี่ผักครับ
น้องวินค่ะ
พบกับพวกเราสองคนในรายการปากตลาด
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาตลาดสดน่าซื้อตลาดสดปลอดภัย สะดวกประหยัดกับสินค้าคุณภาพและราคายุติธรรมค่ะ
ปากตลาด
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกความรู้กับกทม แน่นอนครับว่ารายการของเราจะพาคุณผู้ชมครับไปเปิดโลกความรู้และสิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นภายในกรุงเทพมหานครแห่งนี้ครับ
ทั้งด้านชีวิต จิตวิญญาณส่งมันก็ส่งผลต่อการทำงานนะครับ
พบกับพวกเราสองคนครับในรายการสุข
สุขสุขภาพค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสพร้อมเสริมสร้างความรู้กับสุขภาพที่แสนง่ายดาย
ผมจะยกตัวอย่างนิ้วกลาง เช่นนิ้วล็อกเขาก็จะเกิดการปวดตรงนี้ เป็นในคนที่ทำงานเยอะ ใช้มือที
วิธีการรักษาวิธีการป้องกัน หรือวิธีการแก้ไขนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าได้ประโยชน์ครบถ้วนเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับกระบวนการวิธีการรักษาวิธีการป้องกัน หรือวิธีการแก้ไขนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมและน้องๆเยาวชนคนเก่งทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่ง ช่วงนี้นะคะพี่แพรก็จะพาน้องๆไปรู้จักกับน้องๆเยาวชนคนเก่งนะคะ ที่โรงเรียนวัดมหันนภารามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มาครับอยู่ใน เวลาสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการปลูกข้าวนะครับโดยการดำครับ เพราะว่าการดำจะดีกว่าการหว่านครับ เพราะว่าจะได้ผลผลิตดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจัตุรัสอาชีพกับลิซ่าอลิสาสิทธิวงศ์ในวันนี้ลิซ่าก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพ ที่เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะใฝ่ฝัน
ค่ะพิมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมกันต่อกับรายวิชาการวาดภาพของศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครวัดสุทธาวาสบางกอกน้อย
การฝึกเรียนที่นี่ไม่ไม่เป็นการฝึกที่จริงจังได้ได้ประโยชน์ได้ความรู้มากมาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับน้องนุกกี้
สวัสดีค่ะพี่รอบรู้สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับนุกกี้และพี่รอบรู้ในรายการทางลัดทางเลือกนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับทางลัดแล้วก็ทางเลือกค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็วค่ะ นุกกี้จะเอาสาระดีๆอะไรเกี่ยวกับการเดินทางมาฝากคุณผู้ชมนั้น อย่าลืมติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลิซ่าอลิสาสิทธิวงศ์ค่ะกับรายการรอบรั้วกทม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปลัดเลาะรอบรั้วกรุงเทพมหานครของเรานี่เองค่ะ กับทุกเรื่องราวในกรุงเทพมหานครที่คุณผู้ชมต้องรู้ และทุกความเคลื่อนไหวในกรุงเทพมหานครที่คุณผู้ชมต้องติดตามลิซ่าจะนำมาเสิร์ฟในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ